สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงอาหารไทยทุกคนจะนึกถึงเมนูอะไรกันครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงมัสมั่น ต้มข่าไก่ เมนูเหล่านี้เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เกิดนะครับ จนถึงวันนี้อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับ เหตุผลเพราะเรามีหลาย ๆ ส่วนช่วยกันผลักดัน ทั้งบุคลากรเกี่ยวกับอาหารไทย เชฟ เจ้าของร้านอาหาร รวมถึงการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนนะครับทำให้เทรนด์อาหารไทยของเราไม่มีวันตก และวันนี้เรามีโครงการดีๆมาฝากกันครับสำหรับคนที่มีความฝันอยากเป็นเชฟอาหารไทยมืออาชีพ หรือผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆนะครับที่ต้องการความรู้นำไปพัฒนาต่อยอดร้านอาหารของตัวเอง เรียนรู้โดยตรงจากเชฟมืออาชีพผู้เชี่ยวชาญที่สำคัญงานนี้ฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยแหละครับ นี่คือกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ Master Thai Chef Program หลักสูตรอาหารไทยสตรีทฟู้ดพร้อมขายออนไลน์ Thai Cuisine for Online Selling ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ภายใต้ความร่วมมือกับคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เพื่อเป็นการยกระดับทักษะคนไทยให้เป็นแรงงานทักษะสูง ด้วยการเสริมสร้างองค์ความรู้และพัฒนาทักษะด้านอาหารนะครับ โดยเนื้อหาของการเรียนก็จะเน้นศาสตร์ตั้งแต่พื้นฐานของอาหารไทย เรียนรู้เทคนิคเบสิกพื้นฐานทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เรียนจบออกมาสามารถปฏิบัติงานได้จริงทันที และยังได้ประกาศนียบัตรผ่านการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพอีกด้วยครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของการเรียนการสอนนะครับ ในห้องเรียนบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเป็นกันเอง ซึ่งตอนนี้เชฟกำลังให้ความรู้ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา รากเหง้าของอาหารไทย เมนูอาหารไทยที่ได้รับความนิยมในสายตาชาวโลก รวมไปถึงภาคปฏิบัตินะครับ ก็จะสอนเทคนิคการทำอาหารอย่างไม่มีกั๊ก แถมสอนวิธีการจัดจานเสิร์ฟอย่างไรให้สวยสะดุดตาเพิ่มมูลค่าได้ด้วย ในขณะที่ผู้เข้าอบรมทุกคนก็ตั้งใจเรียนกันมากๆเลยครับ หลังจากเรียนจบแล้วก็จะได้ใบประกาศนียบัตรรับรองการอบรม แต่สิ่งสำคัญกว่าคือทุกคนได้ประสบการณ์ และได้ความรู้ทักษะเพิ่มเติม อาหารแต่ละอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้น่ากินมากครับ และที่สำคัญรสชาติเหมือนออกมาจากโรงแรมเลยครับ เดี๋ยวไปคุยกับนักเรียนที่เข้าร่วมหลักสูตรนี้กันครับ
สนใจหลักสูตรนี้เพราะว่าในปัจจุบันหนูก็ได้มีการเสริมสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะทำให้หนูเป็นผู้ประกอบการในอนาคตได้อย่างมืออาชีพมากขึ้น
สอนดีมากสอนหมดเปลือกเลยครับ ไม่มีกักทั้งทำอาหารการขายอาจารย์เป็นกันเองมากครับผม
อาจารย์ก็สอนละเอียดทุกอย่างทั้งการคำนวณต้นทุนการจัดจาน
สอนถ่ายภาพอาหารให้มันดูน่าทานขึ้นเลยครับเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการลงแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราได้
จากทักษะที่เราเรียนมาก็สามารถนำไปต่อยอดใช้งานได้จริง เสริมสร้างรายได้ได้เดือนละประมาณ 10,000-20,000 บาท
ทุกท่านจะได้อะไรมากกว่าการทำอาหารในครัวเรือนนะคะ สามารถนำทักษะเนี่ยไปต่อยอดในธุรกิจของท่านได้อย่างดีแน่นอน แนะนำว่าให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกิจกรรมในครั้งต่อไปได้ ตามรายละเอียดที่ขึ้นให้ไว้ในแคปชั่นได้เลยนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้มีไม่บ่อย มาร่วมกันสร้างอาหารไทยให้ดังไกลระดับโลกกับ Master Thai Chef Program วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ